ลำโพงบลูทูธตัวนี้ ลูกค้าบอกว่าเปลี่ยนวอลลุ่มให้หน่อย วอลลุ่มมันเสียแล้ว การแกะการอะไรแล้วล่ะนะครับ ผู้ใช้แกะแบบนี้ออกมาเนาะ วอลลุ่มจริงว่า ไม่น่าจะใช่วอลลุ่มนะครับ มาดูกันนะ ยังเหลือน็อตตัวหนึ่งไว้ให้ผมได้ใช้ไขควงอยู่ครับเพื่อน คิดว่าจะไม่ได้หมุนน็อตซะแล้ว วงจรเป็นแบบนี้นะครับ ไปตรวจดูว่าตัวไหนมันไหม้มันดำ มันช็อตอยู่หรือไม่อย่างไร ดูแถวๆ IC ขยาย ไปดูกันครับ นะครับอาการนะครับ แทบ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 อยู่ เปิดเบาๆได้นะเบาๆเบาๆ
วันได้หักบ่มีหรือสิให้ดอกไก่เก
เล่นขึ้นมาแทบๆเลยนะครับ นะครับก็ดำเนินไปเปลี่ยน IC ขยายนะครับ เพื่อนๆครับเดี๋ยวผมเปลี่ยน IC นะครับ เขาเป็นเบอร์ FT 2705นั้นเพื่อนนะ ครับ ขาหนึ่งอยู่นี่นะตรงจุดเนี่ย นะครับขาหนึ่งครับ ถอดออกก็บางทีลืมนะครับ FT 2705นะครับตัวนี้ถ่ายภาพไม่ได้ถ่ายออกมาไม่เห็นภาพเลย ความสามารถของโทรศัพท์ตัวนี้มันไม่ถึงอะนะ เปลี่ยนนะครับด้านล่างเขามีจุดให้บัดกรีด้วยนั่นเพื่อน นะครับ ก็คือ ใส่น้ำยาบัดกรีนะครับฟลักนะครับตัวนี้ แต่ทีนี้เราก็ให้ความร้อนด้านล่างอย่างนี้ ในนี้นะครับ ตะกั่วมันจะไหลลงไปนะครับ เขาไม่ได้ทำมาหรอกแต่ว่าเวลาเราบัดกรีก็จะบัดกรีได้แบบในช่องทางนี้นะครับให้ความร้อนและตะกั่วเขาจะไหลลงไป ตรงนี้ก็ทาฟักไว้นะครับ FT 2705เวลาถอดออกมาให้ความร้อนทุกขา ค่อยๆเคลียร์ นะครับมันหลุดออกมานะครับต้องเปลี่ยน IC นะครับอาการเสียงแตกๆนะครับนะ เอาออกแบบ นี้เลยนี่ก็ใส่เข้าไปตามเก่ามันเนาะ อย่าลืมนะ ขาหนึ่งมันอยู่ทางนี้ <laughs> นะครับ โอ้ถ้าเกิดว่าถอดออกมาแล้วลืมดูมันก็มีอันนี้ด้วยนี่ นะครับ นี่ฟับนี่เห็นไหมเห็นไหม บางทีถอดไอซีออกมาลืมดูขาหนึ่งมาเนี่ย เนี่ยครับนะนี่ มันจะเป็นแบบนี้นะ นี่ขาหนึ่งจะอยู่จุดๆนี้เนี่ยเพื่อนเห็นไหม เหมือนกันเลยกับตัวนี้เหมือนกันเลยโอ้ยมืออย่าสั่นสิ นี่จุดนี่ขาหนึ่งเนี่ย ก็ทำไว้นี่ขาหนึ่งนี่เหมือนกันเลย รอยแหว่งมานี่แวบเห็นไหมนี่แหว่งเนี้ยแวบ เอาใส่นะครับเอาใส่โอ้ยคือสั่นเถอะนะ เอาใส่เดี๋ยวลองดูว่าการเสียงแตกนี่มันจะเป็นกับไอซีไหมล่ะ ตัวเก่ามันไปไหนแล้วเนี่ย โอ้นี่ <laughs> เดี๋ยวเอาใส่นะครับ ทำการบัดกรีขายซีนะเพื่อน ทาฟักไว้ที่ท้องของไอซีตัวนี้นะ ทีนี้ก็บัดกรีขาบีบให้มันแน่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 นแล้วก็บัดกรีนะครับ บัดกรีออกมาก็ ดูเหมือนจะสวยงามนะครับ ดูเหมือนนะพูดถึงนะครับ ทีนี้ไอ้ตรงนี้นะครับ ก็ไปจุ่มฟักมา ฟักตลับละ20 บาทนี่แหละ ฟักน้ำก็ได้นะเพื่อน จุ่มมาเหมือนมาที่ละเนาะมาแล้ว ทีนี้ก็ให้ความร้อนนะครับ ความร้อนจาก หัวแรงก็จะนำพาตะกั่วไหลไปที่ท้อง IC โดยอัตโนมัติ อย่านานมากนะถ้านานมาก IC มันจะหลุดนะครับแค่นี้มันก็ลงไปแล้วแหละ นะครับนี่เนาะ หรือกลัว IC มันจะหลุดนะครับแล้วก็ดัน IC ไว้นะครับ ดัน IC นี้ไว้เนาะ ด้วยอุปกรณ์แบบนี้นะดันไว้นะแล้วเราก็ให้ความร้อนอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ทำมือหนึ่ง มือเดียวอีกมือนี่ก็ถือโทรศัพท์ถ่ายภาพอยู่นะครับทำจริงๆก็จะดันตัวนี้ไว้นะดันไว้นะครับถ้าไม่เช่นนั้นมันจะหลุดนะครับ IC ตัวนี้มันจะหลุดออกมานะครับเพื่อนๆ คักไหล มันต้องสุดยอดแน่ๆ <laughs> ดำเนินไป ตรวจเช็คตรวจทาน หลังจากที่มีการบัดกรี IC เข้าไปแล้ว ระหว่างขามีตะกั่วช็อตอยู่หรือไม่อย่างไร หลังจากตรวจเช็คตรวจทานแล้ว ถือว่าไม่มีการช็อตนั้นเพื่อน ซูมเยอะเกินซูมเยอะเกิน นะครับ ด้านล่างนะครับ ก็เป็นแบบนี้ เดี๋ยวลองเสียงมันจะดังไหมล่ะทีนี้นะ เปิดลองมา2 นาทีกว่าแล้วนะเพื่อน ดังดี
บุญเซินแม่นสีคนกระเป๋าส่ง
ดังดีครับ ใช้งานได้นะเพื่อนนะ เกิดจาก IC นะครับ อาการเสียงแตกนะครับ เร่งแล้วดังป๊อดป๊อดแป๊ดแป๊ดนะครับ IC ขยายเขาเสียนะครับ FT 2705นะเพื่อน วงจรเป็นแบบนี้นะ หาก IC มันไหม้มันดำมันทะลุไปนะเพื่อน นะครับนะ ดังดีนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดวงจรเล็กน้อยนะครับแล้วก็ประกอบเข้าไป การประกอบง่ายอยู่ ลูกค้าไม่ได้เอาลูกบิดมานะ ไม่ได้เอามาเลยนะครับก็จะดำเนินการประกอบได้เท่าที่ประกอบนั่นแหละนะครับ
ได้บ่นั้นนวลน้องสาวคำนางบ่ต้องแต่งอีนางเด้อแฟนเดือย
รุ่นนี้ไฟสวยมากนะเพื่อนดูดิ
บ่ต้องไขดอกคอแบ ที่เว้าว่าจังได
ว้าไฟสวยไหม อ้าวนะครับ
บ่ได้
ประกอบได้บาทนี่ตรงนี้นะครับผมไม่ได้เอาสวิตช์มาสวิตช์อยู่นี่เด้อ บัตรกีตรงนี้นะครับบัตรกีตรงนี้ ตรงปลั๊กสวิตช์เขานั่นแหละนะครับนี่ปลั๊กสวิตช์ครับ ผมก็บัตรกีไว้นะครับนะ ต่อตรง นะครับปกติจะต้องเอาสวิตช์มากดเปิดนะ
เดี๋ยวนี้สมพอดีนะลงไว้ย่อก่อนไว้ดีก่อน
ผู้เดียว เตรียมแก้ใจไปว่า ทางเข้ากัน
จบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ
ว่าไฟสวย
เรียบร้อยแล้ว IC พัง